ช้อนกระบวน
ไม่เป็นไรเจ้าของร้านเจ้าร้านเจ้าร้าน
ไม่เลี้ยง
เร็วไปขายของใจเลยอย่าเพิ่งมา เอาไหมคะ
อันนี้คืออะไรครับพี่
ใบเหลียงผักไข่นะคะ อันนี้เป็นผักตามฤดูกาลนะคะ ใบเหลียงผักไข่
ถุงละกี่บาทครับ
ถุงละ60ค่ะ
ผมหมกตรง25 บาทครับ ครับ
ห่อหมกผักอะไรครับพี่
ห่อหมก ผักกาดกับ ใบยอครับ ห่อหมกเอาอะไรครับห่อหมก ผักกาด
แบบนี้เท่าไหร่ครับพี่
40 บาท
40ค่ะ
ไปนี่เลยครับ
ค่ะ
เอาตัวใหญ่ๆได้เนื้อจะได้เยอะ เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาทราย
ปลาเห็ดโคน เออปลาทรายก็ได้เออปลาทรายก็ได้เห็ดโคนก็ได้ น่ากิน เอออันนี้เท่าไหร่
ธรรมดานะคะ
โคนตาเล
ใบเหลียงผัดไข่เป็นกับข้าวนะคะ ครับผม นะคะ อันนี้ข้าวราดคั่วกลิ้ง กับใบเหลียงผัดไข่นะคะสองอย่าง50 บาททานให้จุกๆไปเลย คั่วกลิ้งจ้าคั่วกลิ้งคั่วกลิ้งเราจะคั่วจนหมูแห้ง เพราะนี่คือคั่วกลิ้งนะคะ คั่วกลิ้งต้องคั่วจนกลิ้งเลย
อันนี้คือผัดอะไรครับพี่
อันนี้ซี่โครงนะคะซี่โครงของเราจะสูตรน้ำฉ่ำๆ วัตถุดิบ อย่างดีค่ะ รับรองไม่มีเหนียว กุ้งหวานค่ะกุ้งหวานกุ้งหวานนี้เราสั่งมาจาก ทางใต้โดยตรงนะคะมาจากสุราษฎร์เลย
อันนี้คืออะไรครับพี่
ไข่เค็ม ไข่แดงเค็มจากไชยา ของแท้แน่นอน แดงๆจุกๆ
ซื้ออย่างอื่นไปก็กินไม่หมด เขาเรียกซื้อนั่นไง
ผัดวุ้นเส้นทางร้านของเราไม่เหมือนใครนะคะ
กินรอบเดียวรอบสองก็ไม่ไหว